ขออนุญาตกับทักทายสบายดีพอแมพี่นอง FC เบสสุขสุขสขคนยินดีตอนหับเข่าสู่ซองแอดมินองฝาเนาะบางมือกับเผือกเหลืองของสาวบ้านบางมือก็อยู่กับบอลกับทีแต่มือหนีสิคออนุญาตสาละในจักน้อยเนาะสิขอนอนุญาตเนาะแบ่งปันซะ ความหดเล็กๆน้อยๆอยที่ไปหาอ่านมาในอินเทอร์เน็ตอะไรทุกคนบางคนก็หาบุป็ิดบางคนก็ไปอยากอ่านอะบางคนก็เข้าใจผิดบอกว่ากันในเรื่องของสารับมือนี่ที่แอดมินจะมาว่าก็คือคนล่าบางคนนี่ยังเข้าใจผิหจด,ดหรือว่าความเข้าใจขาดเขึอนหรือบ่ทัทเด้เข้าใจเลยเกี่ยวกับ ทุกบริษัทหรือวัตถุก,กิจการที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินลาวนี่ซุ้มเพินยังสิเข่าใจว่ามันเป็นของคนลาวอยู่ได้พี่น้องเอออ่ะผ,ผู้เพสยเสีข่าใจว่าเป็นของคนลาวได้กิจการเองก็แล้วแต่บริษัทใดก็แล้วแต่ ที่มันตั้งอยู่ในแผ่นดินลาวอันนี้คือความเขาใจขาด,ขาดเขื่อนของบางคนบางกลงุ่มเท่านั้นเด้อผู้ที่เขาใจอย่างลึกซึ้งเทิงท้องแถกกับประเทศว่าอีงยงไข้เด้ออยากเบิ่งกระเรือนผ่านเนะาะจัหน่อยจิวานลบหลูล่ความโูดแต่ว่าแอดมินกะเอามาฝากสําหรับผู้ที่เพท่านในหูซื่อๆอ,อ่าแอดมินสินยกตัวอย่างค่ะทุกคนอ่ามีอ่ากรณีขิปหนึ่งเนาะอ่าซึ่งสาวบุนีล้วก็มาสีแจงเนาะว่า อ่าสินค้าอยู่ในลาวนั่นก็มีของ,ของลาวผลิตเพราวะว่ามีเอฟซีแล้วเนาะมาคอมเมนต์ไว,ว้ว่าประเทศเรามีปัญญาผลิตด้วยล้อนะก็ะสีเมนเกี่ยวกับเครื่องดื่มสีน้ำตาลเข้มอ่าอันหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวอกมาอัดคลิปสีแจงว่าเด้กอยู่ประเทศลาวก็มีอันนี้แอดมินเซลคลิปแล้วมาเบิง้งมาให้เบิ้งเป็นตัวอย่างสื่อๆด้วยทุกคนบอเมนว่าเอาเรามาเบาเอามามาวิจารณ์เดี๋ยวเอามาเบิง้ง เป็นตัวอย่างเราก็บ네ริพิษอีกอย่างเนาะหากอยากเอามาเป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเป็นกรณีศึกษาเบิ่งร์กส์ไปเบิร์กพร้อมกันเป็นลาวีปัญญาผลิตหรออุ๊ยพี่วานนาะเพิ่นก็มีฮัลเลนน้องนี่เด้เพิ่นก็บอกว่าผลิตโดยบริษัทลาวโคลานเด้อยู่เมืองไซทานีนครเลียนจันนี่เด้ซอปโปเหลาวนี่เด้เพิ่นก็บอง บาทนี่เนอ,อะ่า้าวกดดีก็ได้ออกมาสีแจ้งอา่านตามขวดโคคาลาถูกต้องเนะาะเราอ่านตามทีตัางนะก็คือโลเคชั่นถึกอยู่เมืองลาวแต่ว่าในเรื่องของว่ามันเป็นของลาวหรือของประเทศใดเดี๋ยวอันน,อนินบอกไปเบิ่งคอมเมนต์กอนไปเบิ่งคอมเมนต์ในส่วนของคนลาวบอกว่าผู้นี้บอกว่าบอกมันมาตีตาเบิ่งโขงงานอยู่บั่นให้เขตทางอนเมืองไซธานีเหมือนน อันนี้ก็คือคอมเมนต์โซ่สลาดอีกนอทุกคนเนาะบอกให้เขามาตีตาบึงแนวสริษัทโรงงานตั้งอยู่อยู่ประเทศลาวบนจีว,วานะยวนเมืองไซทาง,งีอยู่ทาง,งอ,อ่อนอะแอดมินขอหวั่ซะเลยเนาะบาบนี้เนาะตั้งอยู่ประเทศลาวแท้จริงจะมาเบ่งในสัดส่วนางว่าบริษัทใดมาลงทุนก็คือเป็นบริษัทนำทิพย์ของไทยเนาะเขามาลงทุนห่วมกับบริษัทพิทธีโซนลาวโดยบริษัทนำทิพย์นี้ถือหุ้น70% บริษัทลาวถือหุ้น30%และเขาไปเป็นสื่อลาวโคคาโคลาบอดลิงจำกัดอันนี้ก็ Mother, คือสัดส่วนในการลงทุนก็หู้แล้วว่าไทย70ลาว30สัดส่วนผู้ได้รายกวัวเบิ่งเอาเนาะวามันเป็นของไผหมายความว่าคือตัวอย่างว่าแอดมินเห็นเนาะเป็นเจ้าของโ้องงานแอดมินจะไปต่างอยู่ประเทศสิงคโปร์อินโดฟิลิปินเมื่อก็เป็นของแอดมินคือเก่าม่น่ล่รมีแต่ว่าคนอยู่ประเทศปลายทางห่วมทืนนํา นน้อยสเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่แต่ว่าบริษัทก็เป็นของแอดมินคือเก่าเนาะอันนี้คือการเนาะบริษัทก็ยังเป็นของคนไทยคือเก่าเออแต่ว่าเราเอาห่หวมทึนมันเป็นบริษัทในห่วงแบบห่วมทึนและก็หลายๆกิจการกรสิแตกตามกันออกไปเนาะบางบริษัทกะจำกัดอ่าผู้เดียวอแต่ว่าส่วน้ําก็จะเป็นห่วมทึนนั่นแหละพี่น้องจำกัดผู้เดียวเนี่บ่ค่อยอยากบ่ค่อยอยากมีหลายเนาะอันนี้คือความเข้าใจของคนลราเขา บ่เพียงแต่เฉพาะบริษัทร,ระดับผลิตเครื่องกินเครื่องดืง่มเละยอีกหลายบริษัทร,ระดับประเทศเนาะอย่างเซียนแอดมินก็เคยได้ว่ามาเครื่องไฟฟ้าเนาะอาจจะมีทุนของต่างประเทศเป็นส่วนหลายเลยของลาวเฮาก็มีส่วนนําน้อยหนึ่งเพราะว่าอย่างเพราะว่าเงินทุนเฮามันน้อยต่อภาษาพื่นบ่านเท่าก็คือบ่มีปัญญาเอาเงินไปสัง่งสมมติแอดมินนี่จากเฮดรีสอทนี่ แต่ว่าแอดมินบอมีเงินบอมีทุนบอกมีปัญญาเฮ็ดแต่ว่าอยากเฮ็ดม,มีโลเคชั่นมีนนําตกมีน้องสระมีที่ดินแต่ว่าบอมีเงินบอมีปัญญากะบคู่ได้มีเงินอ่ะนักลงทุนอยู่ต่างชาติอื่นมาไทยบอเบียดบอสิงคโปร์บอจีนบอฝรั่งบอคู่ได้มีทุนมามาจดห่วมทุนกันเฮ็ดอยู่บ้านข่อยอยู่ดินข่อยจังสิแต่ว่าคู่ได้ลงทุนหลยเขาก็ถือหุ้นไลยคู่ได้ลงทุนหน่อยก็ถือหุ้นหน่อย สัด่วนในการลงทมนแล้วแต่สิเจรจากันอันนี้แหละมันก็เลยแบบว่าเมนยูต่างยูขีดินเจา้าอ่แต่มันกระบวนมาของเจ้าร้อยเปอร์เซ็นตเนาะมันจะเป็นของเจ้ากระตมเมืองสินสุดสัญญาแต่ว่าถามว่าสิสินสุดสัญญากหนายามใดล่ะบะัานนี้เออโบยืนมามา,มาก่อนนะพี่น้องอ้ยแอดมินกับเบาคำนี้ออกมาเนาะพี่น้องกับเซดย์กับไปแปรย้อนคืนอยู่ในคลิปก่อนแอดมินบอกว่าคำนี้ออกมาเข้ามามามาแปลว่า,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 วาอะไรครับแอดมินว่าสัน มมาก็คือไปบริสืทธิ์แล้วนอกพี่น้องเนาะเบากนกับบริสนคือไก่หน่อยด้วยเนาะมะมากืคือเรียบร้อยเนาะและในประเด็นนี้เรามาเบ่งในส่วนคอมเมนต์ของคนไทยเนาะคนเดียวเขาคอมเมนต์ว่าเกี่ยวกับบริษัทโคกเนาะทีสาวนี่เราขึ้นมาสี่แจงนะระดับโคกขายในประเทศไหนประเทศนั้นก็เป็นผู้ผลิตค่ะเห็นที่กัมพูชาที่เวียดนามผลิตในประเทศนั้นๆค่ะอืม แมียนมันลดต้นทุนการขนส่งและที่สำคัญนะประหยัดได้หลายเลยมันขึ้นกับขาแหงงานเนาะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยเป็นอย่างบริษัทดังๆอยู่ต่างประเทศจมะมาตั้งอยู่ในสปปลาวเนื่องจากว่าประเทศลาวเฮามีเลทอัตราขาดจากงานต่ำต่ำกลัวประเทศไทยต่ำกลัวประเทศอื่นๆอีกเนะาะอาจจะสูงกลัวประเทศ เวียดนามอันนี้กับโบฮูเนาะแต่ว่าที่ฮูแน่ๆก็คือต่างกัวประเทศไทยนั่นเองและแบบนี้เป็นยังคนจังมาต่างโรงงานอยู่ละเพราะว่าต้นทุนต่าเท่าใดเขาแห่งมีกําไรสูงเท่านั้นตัวอย่างบริษัทผลิตสินส่วนเครื่องบินมีได้อยู่โปป,ปลาอยู่แขวงสวรรคเขต่บริษัทผลิตสินส่วนเครื่องบินบริษัทผลิตเครื่องบินได้เป็นสินส่วนผวกบ่อห้องนงังเป็นผวกน็อตเป็นพวก สกูรีเวดเล็กๆน่อยน,น,นะผลิตสินส่วนสนะัตวจ้ะใบพัดมันเนาะพัดพัดเล็กๆใน้นอยของมันเลยนะมาตั้งอยู่ประเทศเราแต่ว่าวัตถุดิบอ่า raw material เ,เนาะเขานำเขามาจากต่างประเทศสมมุติว่าเขาสื่อ stainless มาจากเกาหลีขเขาก็เอามาจากเกาหลีอ่าสื่ออลูมิเนียมมาจาก ญี่ปุ่นเขาก็มาจากญี่ปุ่นซื้อเล็กมาจากไทยก็เอาเอามาจากไทยพวกไฟเบอร์กราสเอียงต่างๆนะเขาก็นําเขามาจากเขาเอื่นว่าแหล่งทีว่าบริษัทแม่อยู่ประเทศใดเขาก็เอาตามกันแต่ว่าส่งเขามามาตัดมาผลิตมาเห็ดอยู่เราเพราะว่าขาแหงงานต่ําเขาจางแหงงานได้ถือส่วนมงการผลิตได้ไว้สาคัญ เขากขยายฐานการผลิตไปผลิตยอยู่ประเทศนั้นๆอันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นเบสิกของนักธุรกิจที่ว่าเขาเหตุกันเลยเนาะเออก็คือแ่งงานอยู่ประเทศใดมันต่ำเขากบบมีความที่ว่าอยากไปผลิตยอยู่ประเทศนั้น,น,นเพื่อกําไรของเขาเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆทุกคนผลประโยชน์ล้วนๆเนาะอ่าเรืออีกสําคัญก็คือคนบ้านเฮาก็ไใดมีเบียรเหตุงานทํา ม,มีเวียดเน็นอันทำมีอาชีพไว้สมัครงานเออมันก็เขานโยบายพัฒนานั่นแหละก็คืออยากให้คนท่าเข่าใจเนาะโดยรวมแล้วสรุปสนอว่าอ่าทุกบริษัทหรือว่าทุกกิจการที่ว่ามาตั้งอยู่ในสปปลาวบไใ้ไม้ควาหว่าจะเป็นของเรา เนาะอย่างใพี่้องเข้าใจนํากันมาต่างอยู่ในประเทศเราก็คือเครือข่ายการผลิตฐานการผลิตของเขาสื่อเขาขายอยู่ประเทศใดเขาก็ไปต่างฐานผลิตอยู่ประเทศนั้นๆประหยัดค่าขนส่งเทนทีเนาะสีน้าเข่าสมมติว่าบริษัทแม่อยู่ประเทศไทยผลิตออกมาเป็นขวดขวยเป็นแพ็คๆเป็นลังๆแล้วขนส่งสําเร็จหกไปไป,ไปขายมันเสียค่าขนส่งไรค่าชิบเมนับ่ธรรมดาเลยเนาะแหละครับปริมาณมหาศาล ยิ่งสูงแล้วไปต่ำทานการผลิตยอยู่ประเทศลาววัตถุดิบใดที่หาได้อยู่ในประเทศลาวก็หาเอาตัวใดที่ว่ามันเป็นพวกอ่าเขาเอื่นว่าอาจจะมีเคมีพันเนาะ,อ,ะอยู่ลาวบม่มีก็อาจจะนาเข้าจากประเทศอื่นเนาะฉะนั้นเล้วกิจการทั้งหลายเขาก็เลยไปต่าทานผลิตยอยู่ประเทศที่มี่าแให้งานต่ํานั่นเอง่าแให้งานถือก่าสัญชาโอเคถามว่า่าแให้งานลาวปรับขึ้นเนาะ เดือนหนึ่งต่อคนคนหนึ่งประมาณสามสิบล้านกีบต่อเดือนสมมติว่าขายงานจากซัมนี่แบ,บ่โบมีผู้ใดยอยากมาลงทุนเนาะเพราะว่ามันได้เสียค่าจากแรงงานสูงมันกับบุคคลค่ากับต้นทุนการผลิตผลิตแล้วยังต้องได้เอ่เข้ออื่นไว้ส่งออกไปขายอยู่ประเทศอื่นๆอีกมันก็เลยบ,บุคคลกันตัวน,นี้เขาบวกผลิตแต่ว่าเขาบอกผลิตยนอนว่าขายงาน้านเนามันถือผนังนงานโหงงามเงินเดือนเหลื่อมต้นบ่หอดหารล้าน สมัยแอดมินเขาไปเหดใหม่ๆเงินเดือนหนึ่งล้านเก่าแซนกี่พี่นอ้องจบมาหม่ๆมไหนเขาไปเหตุเวียวกมะในตำแหนง่งเขาตำแหน่งเพอร์เจสอะไ่เงี้ยก็บริขิมินเงินเดือนล้านเก่าพี่น้องต้องหัวใจก่อนกบไปยังเนาะเงินจบมาเอาประสบการณ์มาใส่เอามาแบ่งปันสุขีสูน้อ,นองฟังประมาณนี้โอเคพี่นอ้องเบาๆลายย้ายหางสิคอลายลงหันอย่างเป็นทางการสรบายดี